สีประจำโรงเรียนนะครับสีน้ำเงินเหลืองนะครับ วงโยธวาทิตนะครับ
ค่ะรายชื่อคทากรนะคะนางสาวเบญญาพรถาวงศ์นางสาวเปรมิกายี่เฮงและนางสาวพันธิพาเตยไทยสงฆ์
ครับฝึกซ้อมโดยคุณครูอิทธิกรมาฟูนะครับใน ชุดขบวนครับเป็นสมัยเมื่อก่อนนี่ครับเป็นรุ่นผมนี่คือจังหวะไม้หยองนะครับแต่ตรงนี้จังหวะนี้เรียกว่าอะไรไม่ทราบนะครับ <laughs> เรียกไม่ถูกครับขออภัยด้วยนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาในแบบมนุษย์คนป่าป่านะครับโอ้โห เอาละครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมีอะไรอีกโชว์มา เซอร์ไพรส์มากนะครับเอาละเอาละครับ โอ้โห มาแบบของสีแดงก็มานะครับโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียว นะครับมาดูท่าทางธรรมะทแมงนะครับสวยงามพร้อมเพรียงกันเลยทีเดียวนะครับ ผู้ถือป้ายโรงเรียนนางสาวอริสราวงสมนะครับผู้ถือธงโรงเรียนนายณัฐกิจวังกาใจนะครับแล้วก็นำด้วยผู้อำนวยการสงกรานต์บุญมีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียน Dongjen Media คมครับนำทีมผู้บริหารคณะครูแล้วก็ทัพนักกีฬานะครับของโรงเรียน Dongjen Media คมนะครับเข้าสู่สนามแห่งนี้นะครับ มาด้วยขบวนเทิดพระเกียรติแล้วก็ทีมของขบวนครับน้องนุชครับ
ค่ะสำหรับทีมของขบวนโรงเรียน Dongjen Media คมนะคะมาในธีมของ Safety School to Learn นะคะโรงเรียนปลอดภัยร่วมใจเรียนรู้ ค่ะซึ่งโรงเรียน Dongjen Media คมนะคะเป็นสถานศึกษาปลอดภัยค่ะดูแลใส่ใจห่วงใยและไม่ทิ้งใครไว้ด้านหลังนะคะเพื่อดูแลช่วยเหลือค่ะคุ้มครองนักเรียนและเสริมสร้างทักษะชีวิตให้นักเรียนเติบโตอย่างร่มเย็นเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและกฎหมายการศึกษาที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับสำหรับคำขวัญนะครับประจำโรงเรียนก็คือเรียนดีมีคุณธรรม
อ่อนน้อมถ่อมตนมีความรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ครับก็สมคำล่ำลือนะครับสำหรับโรงเรียน Dongjen Media คมนะครับ ในขบวนเทิดพระเกียรตินะครับ
และสำหรับสีประจำโรงเรียนนะคะ ก็คือสีน้ำเงินเหลืองค่ะ อันแสดงถึงการมีจิตใจที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม ค่ะและขบวนถัดไปนะคะก็กำลังเคลื่อนเข้าสู่ยังสนามกีฬานะคะ ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนถ้ำปิงวิทยาคม
มาในประกวดสีประจำโรงเรียนครับ